รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะ มาบุกพื้นที่การใช้ประโยชน์ของที่ดินของกรมชลประทานที่ 17 นะคะ ซึ่งมอบให้กับพี่น้องในพื้นที่ของตำบลตาเซะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาของเราได้มาทำการเกษตรค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านข้างพี่ซ่อนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นริมคลองที่จะออกไปสู่ของคลองชลประทานที่ 17 นะคะ แล้วก็พื้นที่เกษตรของพี่น้องเกษตรกรตลอดแนวนี้ละค่ะ อย่างน้อยพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ สามารถทำการเกษตรได้ มีผักไว้รับประทานกินเอง และก็ที่เหลือนะคะ ก็สามารถที่นำไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ อีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของตำบลตาเซะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาว่าแล้วเราไปกันเลยค่ะ
จังหวัดยะลาค่ะมีลักษณะเป็นภูเขาเนินเขาและหุบเขาแต่ก็มีที่ราบบางส่วนที่ราบแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีไหลผ่านนะคะแม่น้ำปัตตานีคือต้นน้ำที่เกิดจากภูเขาของอำเภอเบตงไหลผ่านอำเภอทานโตอำเภอบันนังสตาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะลงมาสู่อำเภอยะรังอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและไหลลงสู่ทะเลที่อำเภอเมืองปัตตานีค่ะซึ่งมีความยาวทั้งหมดประมาณ210 กิโลเมตร น้ำนะคะคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตน้ำไม่ใช่แค่สำหรับการอุปโภคบริโภคเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นหัวใจสำคัญของการทำการเกษตรเพื่อความเจริญเติบโตและให้ผลผลิตที่สมบูรณ์ให้กับพี่น้องเกษตรกร สายน้ำที่ไหลลงมานั้นนะคะ ก็จะมาพักน้ำของกรมชลประทานยะลาค่ะ ซึ่งติดในพื้นที่ของตำบลตาเซะอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่พี่น้องในพื้นที่ของตาเซะได้นำน้ำมาใช้ในการเกษตร
ก็จากเดิมนะครับก่อนที่จะมีการทำกิจกรรม เป็นกลุ่มผักริมวังขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สืบเนื่องจากท่านผู้ใหญ่สุริยาเนี่ยครับก็ มันในหมู่บ้านนะครับมันมีปัญหาเรื่องพื้นที่ทำกินนะครับแล้วก็เรื่องรายได้ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเนี่ยนะครับ ก็เลยผู้ใหญ่สุริยาก็เลยได้ไปสานไปทางชลประทานนะครับขอใช้พื้นที่ริมวังตรงนี้นะครับ เป็นให้ชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องประสบปัญหาเรื่องรายได้และก็ที่ทำกินได้มาปลูกผักนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ทำกิจกรรมมาจนได้ ทำให้เกษตรกรมีรายได้ขึ้นนะครับเป็นอาชีพหลักได้เลยนะตอนนี้ครับผมเรื่องน้ำนี้มีพอเพียงทั้งปีนะครับมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับช่วงหน้าฝนใหญ่ก็ช่วงพฤศจิกาธันวาตรงนี้ทางตรงที่ตรงนี้ก็ต้องเลิกกิจกรรมไปเพราะว่าน้ำก็จะท่วมหมดทั้งพื้นที่ แต่มันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าช่วงที่น้ำท่วมนะครับพวกโรคและแมลงต่างๆมันก็จะถูกพัดพากับน้ำไปด้วยทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยได้เปรียบจากพื้นที่อื่นๆครับผมสืบเนื่องจาก ทางท่านผู้ใหญ่สุริยาได้ตั้งกลุ่มผักขึ้นมานะครับแล้วก็ เลยประสานไปทางเกษตรตำบลนะครับว่าอยากจะได้หนึ่งก็คือองค์ความรู้นะครับเรื่องด้านพืช อะไรปลูกแบบไหนนะครับแล้วก็โรคแมลงแล้วก็พวกผลิตปุ๋ยใช้เองพวกนี้นะครับ ผม ในนามของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยะลาก็ได้ลงมาให้ความรู้นะครับถ่ายทอดความรู้เรื่องการจัดการโรคพืชนะครับการปลูกพืชแต่ละชนิดนะครับแล้วก็วิธีทำปุ๋ยน้ำหมักแล้วก็ทำปุ๋ยใช้เองนะครับคือดินตรงนี้นะครับลักษณะดินของเขาจะเป็น ดินทรายละเอียดนะครับซึ่งเป็นพืชพื้นที่ที่เหมาะกับการพวกปลูกแตงนะครับถั่ว พวกนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ตั้งกลุ่มใหม่ๆที่ได้ถูกเชิญมาเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มนะครับก็ได้มา ให้ความรู้เรื่องการตลาดนะครับมีทั้งช่องทางขายในพื้นที่นะครับแล้วก็ตลาดออนไลน์แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตลาด ในชุมชนในเมืองด้วยตอนส่วนหนึ่งนะครับผม คือเกษตรกรก็ พอใจมากนะตรงนี้นะครับก็ที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับว่า เกษตรกรที่มาทำเกษตรตรงจุดนี้นะเป็นเกษตรกรที่รายได้น้อยมากๆนะครับมีปัญหาเรื่องรายได้แล้วก็ ไม่มีที่ทำกินแต่เมื่อเกษตรกรกลุ่มนี้ได้มา ปลูกผักในพื้นที่ริมวังตรงนี้นะครับทำให้เขามีรายได้ที่เลี้ยงชีพได้เป็นอย่างดีครับ
และก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะที่ทางผู้ใหญ่บ้านสุริยาต่วนกือจิ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลตาเซอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้มีการขอรับการสนับสนุนพื้นที่ของชลประทานยะลา ซึ่งชาวบ้านนะคะเรียกพื้นที่แห่งนี้ว่า ริมวัง สายน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำผ่านมาที่คลองพักน้ำของชลประทานยะลาค่ะ และก็เตรียมลงสู่แม่น้ำปัตตานี ออกสู่ทะเลอ่าวไทย ซึ่งทางผู้ใหญ่นะคะก็ได้ขอใช้พื้นที่ว่างเปล่านี้ ให้เกิดประโยชน์ต่อการทำการเกษตรของพี่น้องในพื้นที่ที่ต้องการทำการเกษตร แต่ไม่มีพื้นที่ในการทำการเกษตรเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งทางชลประทานยะลานะคะ ก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และก็พร้อมพัฒนาบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ค่ะ ในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ และเป็นประโยชน์อย่างมากให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ดีกว่าทิ้งให้พื้นที่สูญเปล่า อย่างน้อยนะคะ พื้นที่แห่งนี้ก็สามารถเอื้อต่อการทำเกษตรของชาวตาเซะให้มีพื้นที่ในการเพาะปลูก มีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับการทำการเกษตร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการทำการเกษตรนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนพาคุณผู้ชมมาในพื้นที่ของตำบลตาเซอำเภอเมืองจังหวัดยะลาอยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะ เกษตรของเรานะคะเรียกได้ว่าใช้ประโยชน์ของชลประทานนะคะ ให้มีกับพี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์แบบสูงสุดในเรื่องของการทำการเกษตร โดยที่ว่าไม่ทิ้งพื้นที่ตรงนี้ให้มันว่างเปล่า
ใช่ครับ
และตอนนี้ค่ะผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะ ก็ได้อยู่กับผู้ใหญ่แวใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ของพื้นที่ตำบลตาเซะค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่คะก่อนอื่นเลย เมื่อก่อนพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยที่มันอยู่ติดริมอันนี้คลองชลประทานใช่ไหมคะคลองชลประทาน
ริมคลอง ริมคลองครับ
มีชื่อคลองไหมตรงนี้เขาเรียกว่าคลอง
ไม่มีคลองส่งน้ำแบบนั้นเลยครับ
อ๋อแต่มันจะอยู่ใกล้กับชลประทานที่
ชลประทาน
7
ที่17
17 ตรงนี้นะคะก็คือจะใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มาทำการเกษตร กี่ปีแล้ว
อันนี้ทำประมาณ2 ปีได้แล้วครับ
โอ้ระยะเส้นทางตลอดแนวเนี่ยค่ะ
ประมาณ ไปยะลาใช่ไหมครับ
เนี่ยที่เราเอามาเป็นแปลงเกษตร
ตลอดแนวนี้ก็ประมาณกิโล2 กิโลได้
โอ
ประมาณ2
้
กิโลกิโลหนึ่งนะเต็มเต็มเลยกิโลหนึ่ง
ตลอดแนวนี้เลย
ครับผม
แล้วจุดเริ่มต้นที่มาให้เป็นพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องในพื้นที่ของบ้านตาเซะเนี่ย ผู้ใหญ่ไป ได้ไงคะตรงนี้
มาตรงนี้นี่ก็ขอทางสบ4สบ4นี้รับผิดชอบทางนี้ใช่ไหมครับสบ4ผมก็ได้ประชุมกับสบ4
ค่ะ อืม
สภาสันติสุข พูดกับสบ4ว่าที่พื้นนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
อืม
เกิด ป่าเยอะป่ารุกไว้เนี่ยป่ารก
ค่ะ
พอดีทางชาวบ้านก็ต้องการเขาจะ ทำอันนี้เหมือนกันทำแตงกวา
อืม
เลยลองคุยกับแกว่า ว่าจะทำได้ไหมปลูกแตงกวานี้ได้ไหม
อืม
แล้วก็อันนี้ก็ทางชลประทานก็บอกโอเคทำได้
ให้เลย
ให้เลยครับ
อืม
แล้วก็ผมก็แบ่งโซนให้
แบ่งยังไง
แบ่ง30 เมตรกว้าง 18 เมตร
ต่อ ต่อหนึ่ง
ต่อ1คน1 ราย
หนึ่งอ๋อและณปัจจุบันเอาแรกเริ่มเลยแรกเริ่มตอนนั้นมีกี่คนคะ
ครับผม ตอนนั้นก็มี10คน
จาก2ปีที่แล้ว10 คน
ครับผม 10คนแต่ตอนนี้ก็ประมาณ10 25 28คน
โอ้ก็
อันนี้ 28คน
เยอะ
ถึงที่โรงเรียนนู่นนะครับถึงที่โรงเรียนวังกระวังธราทิพย์
อืม ค่ะ อืมและส่วนใหญ่แล้วก็คือเกษตรกรเขาปลูกอะไรกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็ปลูกแตงกวาครับ
เพราะว่า
เพราะว่ารายได้คงผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน รายได้นี่ดีมั้งเขาก็คิดว่ารายได้ดีเร็วด้วย
อืม อืม
น่าจะเร็วแล้วก็รายได้ดี อย่างอื่นนี่ก็เทียบไม่ติดผมว่านะ
อืมหมายถึงว่าแตงกวาปลูกง่าย
ปลูกง่าย
แล้วก็ระยะเวลาที่มันออกผลน่ะคือเร็วมันสามารถที่แบบเก็บเกี่ยวแล้วก็ไปขายได้
ครับเร็ว ครับ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เกษตรกรที่เราจะมาให้แบบพื้นที่เหมือนที่ผู้ใหญ่บอกพี่ซ่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
เรามีการแบบเลือกยังไงคะว่าใครที่สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ มีเกณฑ์ไหม
หยิบฉลากครับมีฉลากครับ
อ๋อเป็นการหยิบฉลาก
เป็นการหยิบฉลากครับแปลงนี้ ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6แล้วก็ถ้าใครหยิบฉลากได้เบอร์1ส่วนนี้ครับ
อืม รับผิดชอบไป
เบอร์2ส่วนนี้เบอร์3ส่วนนี้เบอร์4ที่นู่น
อา ค่ะแล้วเกษตรกรที่จะมาหยิบฉลากอะจะต้องมีหลักเกณฑ์ไหมว่า1จะต้องเป็น
ชาวหมู่ 4 ครับ
คุณสมบัติยังไงอ๋อเป็นชาวหมู่ 4
ชาวหมู่4 ครับผมชาวหมู่4เป็น
ค่ะ
คนพื้นที่ละแวกนี้ครับ
อ๋อที่มาใช้
ก็คือเป็นหน้าบ้านของเขาแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าบ้านของเขาแล้ว
โอ้ก็เลยนี่แหละเรียกว่ารั้วหน้าบ้านกินได้
ใช่
แล้วก็ขายได้
ใช่
ขายได้ดีด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับทางเกษตรกรเพราะว่าพี่ส้นได้ข่าวมาแว่วๆว่ารายได้นี่ก็อยู่แบบหลายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็หนึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องของการตลาดว่าเกษตรกรเนี่ยเขาแบบดีลกับตลาดที่ไหนเพราะว่าแน่นอนว่าพอประมาณ20กว่าคนเนี่ยปลูกพืชชนิดเดียวกันเนี่ย มันสามารถที่จะส่งตลาดได้ไหมรองรับได้ไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับเกษตรกรกันค่ะแต่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือหนึ่งพี่ต้นมองว่าในเรื่องของเกษตรกรเองอะน้ำอะหายห่วงได้เลยเพราะว่า
อืม ครับ อ่า
เรามีแต่ติดริมคลองแบบนี้เลย
อ่าครับริมคลองเลย
คือหน้าแล้งไม่ต้องห่วงมีน้ำใช้แน่นอน
น้ำใช้ครับ
แล้วถ้าเกิดหน้าฝนบ้านเราตรงนี้ท่วมไหม
ไม่โซนนี้ไม่ท่วมนะ
โอ้แปลกนะคะคุณผู้ชม
โซนนี้ไม่ท่วม
อืม
ท่วมกว่าโซนนู้นโซนนู้นท่วม
โอ้ข้างหน้านู้นหน่อยจะท่วม
โซนนี้ใหม่นะ
อ๋อ
แต่ปลูกไม่ได้ถ้าโซนน้ำท่วมปลูกน้ำท่วมตอนที่น้ำท่วมนี่ไม่ได้เหมือนกันมันแฉะ
ปลูกไม่ได้ อืม ค่ะ ผู้ใหญ่คิดว่าเป็นผลดีไหมกับการที่ว่าเราเอาพื้นที่ตรงนี้จากที่ว่ามันเป็นหญ้ารกร้างแล้วก็มาทำให้เกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะ
เป็นผลดีครับ ทิ้งว่างเปล่าๆอันนี้ก็ได้เท่าไหร่อยู่คิดว่าแปลงหนึ่งก็ประมาณ 4-5 หมื่นนะแปลงหนึ่ง
อืม
4-5 หมื่นอันนี้10 กว่าแปลง20 แปลงเท่าไหร่แล้ว
อืม
ถ้าเรานับเป็นเงินก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันใช
ครับผมเรามองนิดๆนี่มองไม่เห็นถ้าเรา
่
เยอะๆนี่บวกเข้าไปนี่มันเยอะนะ
อย่างน้อยก็คือว่าครอบครัวหนึ่งอ่ะเขาก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้แหละไปหมุนเวียนไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้และคาดว่าต่อไปเราจะเพิ่มขอเพิ่มไหมคะพื้นที่จากที่มีอยู่
ครับผม ครับ ขอบ ครับผมทางชลประทานก็ให้แล้วฝั่งนู้น
อืม
อีก ข้ามคลองไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ว่าถ้าจะทำต่อก็ทำได้
อา
ก็หลาย เกือบครึ่งกิโลได้นะ
โอ
เกือ้บครึ่งกิโล
ที่ว่ามี plan ไว้
ครับผม
ค่ะแล้วเกษตรกรที่มีอยู่เดิมแล้วเขามีแบบขอไหมคะว่าอยากจะขอเพิ่มพื้นที่
ก็มีเหมือนกัน
อืมแสดงว่า
แต่คนที่ไม่เคยทำเขาก็ขอเหมือนกัน
อืม อา
เขาก็เห็นด้วยว่าสบายด้วยน้ำก็มีจะดูดน้ำเมื่อไหร่ก็ดูดได้กลางคืนก็ได้กลางวันก็ดี
น้ำมี อืม ที่สำคัญคือน้ำแบบไม่มีวันหมดแล้วก็อย่างน้อยมันเป็น
ครับ
สิ่งการันตีได้เลยว่าเหมือนกับที่ผู้ใหญ่บอกก็คือคนที่มีแปลงอยู่แล้วก็ต้องการที่จะขอเพิ่มนั่นบ่งบอกถึงว่ามีรายได้ที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน
ใช่ครับ
2คนที่ไม่เคยมีแปลงแต่ก็อยากมีแปลงเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นการบอกต่อว่าเพื่อนที่ทำอยู่แล้วแล้วเกิดเป็นรายได้ขึ้นมาจะทำให้เพื่อนที่ไม่เคยมีแปลงอ่ะอยากจะมาทำเกษตรเพื่อที่จะได้มีรายได้จุนเจือเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปพูดคุยกับทางเกษตรกรกันเลยค่ะว่าเนี่ยเขาได้รายได้เท่าไหร่แล้วเขาปลูกอะไรกันบ้างแล้วมันมีผลดียังไงอย่างน้อยหนึ่งเรามีพื้นที่ฟรีน้ำฟรีมันก็ลดต้นทุนได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
อืม
มังนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของเกษตรกรค่ะที่ได้ใช้พื้นที่ที่ทางผู้ใหญ่นะคะได้มีการไปขอของชลประทานในการพื้นที่ตรงนี้ค่ะหนึ่งมันติดริมน้ำมันก็สามารถทำการเกษตรได้ มังตอนเราทำมาที่นี่กี่ปีแล้วคะ
2 ปีครับ
2 ปีแล้วแล้วเหตุผลทำไมถึงเราได้แบบมาใช้พื้นที่ตรงนี้ผู้ใหญ่ไปบอกหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะไหนลองเล่าให้พี่ต้นฟังหน่อยผู้ใหญ่บอกว่า
ใช่ครับ ผู้ใหญ่เสนอ
เสนอว่า
ว่าจะมีใครมั่งที่จะมาปลูก
ปลูกทำเกษตร
ครับ
เราก็เลย
อา
ยกมือ
ใช่ครับ
ก็เลยได้ตรงนี้
ครับ
และคิดว่ามันดีไหมคะ
ดีครับ
ดียังไงเนี่ยอะไรลองเล่าให้ฟังสิ
ดีก็มีรายได้เสริมไง
อ่าแล้วก็หนึ่ง
คนที่ไม่มีงานก็ได้ทำ
แล้วเราก็ไม่มีพื้นที่ที่บ้านใช่ไหมคะพอมาใช้ตรงนี้คือหนึ่งมันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายถูกไหม
ใช่ๆๆ อืม
แล้วในเรื่องของน้ำอ่ะ
ก็เอาน้ำจากชลประทานเนี่ย
ตัก
ไม่ใช้เครื่องสูบ
โอ้แสดง แล้วเครื่องสูบนี่คือทุนเราเองหรือยังไงเป็นทุนที่ได้มาจาก
ครับ ทุนเราเอง จากปลูก
ปลูกนี้แสดงว่าตอนแรกเลยก็คือว่า แรกเริ่มเลย มีเครื่องแล้วยัง
ไม่มี
นั่นแหละแรกเริ่มก็คือเราก็ต้องตักก่อนใช่ไหม
แรกๆก็ปลูกข้าวโพดอะไรแบบนี้
อ๋อปลูกข้าวโพดก่อน
ใช่
แล้วก็ใช้ตักมาเลยฝักบัวรด
อ่า อืม
โอ้เท่าไหร่เนี่ยพื้นที่ของมังนี่เท่าไหร่คะ เนี่ยพื้นที่ปลูกเนี่ยประมาณ
แต่หนุนเนาะ
ถ้าปลูกข้าวโพดตอนนั้นประมาณกี่ต้นในครั้งแรก
ก็ประมาณ200ต้น
อันนั้นคือแรกสุดเลยที่ได้มาทำใช่ไหมคะ200ต้นได้รายได้เท่าไหร่จาก200ต้นนะตอนนั้น
อืม
จำได้ไหมครั้งแรกประมาณก็ได้
2,000ได้
2,000 ปุ๊บเราก็มาบริหารจัดการต่อเลย
อืม ใช่
แล้วยากไหมมีความรู้เรื่องเกษตรมาก่อนไหมคะ
ไม่ค่อยยาก
ไม่ค่อยยากแสดงว่ามีความรู้เกษตรมาก่อนปลูกไปเลย
ใช่ อืม
มีโรคมีอะไรไหมคะที่มากับข้าวโพด
ก็มีบ้าง
แล้วเราดูแลยังไง มีใครมาให้ความรู้ไหมคะ
ไม่ปรึกษา
อ๋อปรึกษาด้วยนั่นไงก็เลยอันนั้นคือจุดเริ่มต้นและจากข้าวโพดทำไมถึงมาเป็นแตงกวา
อ่า ก็เลยพอมีทุน
หมายถึงว่าแตงกวามันใช้ทุนเยอะกว่าข้าวโพดอ๋อมันใช้ทุนเยอะกว่ายังไงคะอย่างเช่น
ใช่ใช่
ต้องลงทุนอะไรบ้างแตงกวา
ก็ เนี่ยสายน้ำอะไรเนี่ย
สายน้ำ
ตะข่าย
ตะข่ายไม้ไผ่
ไม้ไผ่ อืม
อ๋อเราก็เลยได้เป็นแตงกวาแล้วแตงกวาปลูกมากี่รอบแล้วคะ
ใช่ อันนี้เพิ่งเริ่มครับ
เพิ่งเริ่มโอ้แสดงว่าข้าวโพดมาตลอด
ครับ ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแตงกวา
ใช่ครับ
แล้วระหว่างแตงกวากับข้าวโพดอันไหนที่ดูแลง่ายกว่า
ข้าวโพดง่ายกว่า
ข้าวโพดง่ายกว่าแต่แตงกวามันได้รายได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
กี่รอบแล้วแตงกวา ที่ปลูกที่ได้เงินมาแล้วอะค่ะ
ที่ปลูก อ๋อรอบนี้
อ๋อรอบนี้
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ที่เราได้คิดว่ารายได้
ก็ประมาณ10,000
10,000หมายถึงว่าตัดครั้งหนึ่งไปขาย10,000
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อรวมเบ็ดเสร็จทั้งแปลงนี้
เบ็ดเสร็จครับ
แล้วเราไปส่งที่ไหนอะคะ
ส่ง แต่แถวบ้านเนี่ย
อ๋อโอเค
กับพ่อค้า
กับพ่อค้าถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอเคค่ะนั่นเดี๋ยวเราไปเก็บแตงวันนี้เก็บแล้วต้องไปส่งหรือเปล่าส่งที่ไหนคะวันนี้
วันนี้ไม่ไปส่งทีครับ
ขายในนี่
ครับ
อ๋อถ้าขายแถวนี้ขายยังไงอะ
ใส่ถุง
โลนึง
โลหนึ่ง20 บาท
โลนึง20 บาทแล้วถ้าไปขายตลาด
ค่าตลาดก็ประมาณ15
อ๋อแสดงว่าขายที่บ้านเราได้กำไรมากกว่าโอเค
อืม ก็ ดู จากผลที่ออกมาเยอะ
อืม
น้อย
อา เอาพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราขายที่บ้านน่ะเราก็จะได้มีรายได้อยู่ทุกวันใช่ไหมคะ
ถ้าเยอะก็ เราออกไปส่ง
เป็นเงินก้อนเลยอามันต้องดูผลผลิตด้วยนี่ถือว่าเป็นแค่เกษตรกร คนแรกเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะที่แบบว่าได้ใช้พื้นที่ที่ทางผู้ใหญ่นะคะเขาได้แบบไปพูดคุยกับทางกรมชลประทานเพื่อที่ให้เกษตรกรที่ไม่มีพื้นที่ทำการเกษตรอะจะได้มาทำการเกษตรอย่างน้อยเนี่ยพื้นที่ก็ฟรีแล้วน้ำก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนึ่งมันก็ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะเอาไปเราไปเก็บแตงกวากัน แบโซค่ะแบโซทำแบบพื้นที่ตรงเนี้ยที่มาทำเกษตรอะ นานแล้วยังคะแบ
ก็ น่าประมาณ3 ปีได้นะ
3 ปีแล้ว
อืม
คุณผู้ชมแบโซนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรค่ะที่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละติดของคลองของชลประทานที่ 17ใช่ไหมคะ
อืมใช่
แล้วก็คือว่าแต่เดิมเลยอะแบโซทำอาชีพอะไร
อ๋อเป็นช่างรับมันทั่วไปนะ
อ๋อแล้วก็ทำตรงนั้นด้วยอีกไหมปัจจุบันนี้
ทำ
ทำด้วยอันนี้ก็เป็นอาชีพ
อาชีพเสริมอืม
เสริมรายได้ทำไมถึงมาปลูกข้าวโพด
ก็พอดี ผู้ใหญ่ ให้พื้นที่ด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วก็
แบ่งคนละซีกคนละซีก
คนละโซนคนละโซน
คนละโซนนะใช่
แล้วของแบร์ก็คือเลือกที่จะปลูกข้าวโพดมันดูแลง่ายเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ ข้าวโพดก็ ปลูกเสร็จก็รอใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็พรวนดิน
แค่นั้น
อืมแล้วก็รดน้ำ
น้ำอะ รดน้ำ
บางที2 วัน3 วันรดทีหนึ่ง
ก็ได้
ได้
คือแบบ แบร์โซกำลังจะสื่อสารให้พี่ส้นว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบดูแลแบบ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะประคบประหงมมันใช่ไหมปล่อยทิ้งก็ได้ข้าวโพด
ใช่ ปล่อยทิ้งก็ได้ ใช่
แล้วนี่เราขายแล้วยังได้เก็บเกี่ยวขายหรือยังคะ
เริ่มขายแล้ววันนี้
อ๋อเพิ่งเริ่มขายวันนี้
ใช่
ระยะเวลาปลูกของข้าวโพดนี่กี่วันนะคะ
จากวันที่ปลูกถึงวันนี้ก็86 วัน
80กว่าวันและระหว่างนั้นก็คือมีอาชีพรับจ้างอยู่แล้วแต่อันนี้ก็คือว่าเป็นส่วนรายได้เสริม
อืม อ่าใช่ เสริม
แล้วแบร์ไปดีลตลาดหรือยัง
ยัง
แล้วเราคิดว่าเราจะเอาผลผลิตของเราไปขายที่ไหนคะ
ปกติก็ขายแถวบ้านนี่แหละ
อ๋อแถวบ้านขายยังไงอะ
อืม 4 ฝัก20 บาท
4 ฝัก20 บาทอันนี้มันมีสายพันธุ์ไหมข้าวโพดพันธุ์อะไรคะอันนี้
อืม พันธุ์ไฮบริดนะ
ก็โอเคเป็นที่นิยมอยู่
อืมที่นิยมอยู่
แล้วมีโรคไหมการดูแลหรือว่าไม่มี
ไม่ค่อยมีอืมใช่
ไม่ค่อยมีก็เหมือนแบบปลูกทิ้งเลย
อืมปลูกทิ้งได้
แล้วเดี๋ยวเราต้องดูยังไงว่าไหนเก็บได้แล้วแบบนี้เก็บได้หรือยัง
ยังอันนี้
มันต้องดูยังไงคะ
ที่ไอ้มันเยอะๆสีดำมันนุ่มอ่ะ
หนวดหนวด อ๋อให้มันเป็นสีดำ
มันแห้ง
อ๋อให้มันแห้งเลยมันถึงจะแบบพร้อมเก็บเกี่ยว
นะใช่ ใช่
โอ้โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเก็บข้าวโพดกับแบโซะกันค่ะไปแบเราไปเก็บข้าวโพดกัน
ฝั่งนู้น
ต้องเก็บฝั่งนู้นเพราะว่าอะไรอ่ะ
ฝั่งนู้นปลูกก่อ
อ๋อปลูกก่อนอ๋อเป็นการแบบคล้ายๆกับว่าปลูกแบบไล่เลี่ยกันเพื่อที่จะได้แบบมีรายได้อยู่ตลอด
ใช่ อ่า
ทางนู้นได้เก็บก่อนแล้วก็ค่อยมาเรื่อยๆ
ใช่
แล้วพอหมดข้าวโพดแล้วจะปลูกอะไรอีกคะนี้
ฉันว่าจะปลูก ไม่แตงกวา
แตงกวา
พอดี มี ของนะ
คนเก่า
อืม
เพื่อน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 
ไม่มีใช่
อ๋อเพราะว่าพี่ซ่อนไปคุยมากับเกษตรกรเขาก็บอกอย่างนี้เหมือนกันแรกเริ่มปลูกข้าวโพดแล้วก็มาเป็นแตงกวา
แล้วก็เปลี่ยนแตงกวาแล้วก็เสร็จแตงกวาก็ปลูกข้าวโพดอีกที
อ๋อหมุนเวียน
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บข้าวโพดฝั่งนู้นกันไปครับ แบนนำพี่ต้นไปเลย
จากพื้นที่ว่างเปล่านะคะ ก็มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อพื้นที่ และเอื้อต่อการทำการเกษตร สามารถแก้ไขปัญหา และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น คนในพื้นที่มีอาชีพในการทำการเกษตร มีผลผลิตไว้บริโภค และนำมาขาย สร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับครอบครัวและชุมชน และก็ยังเป็นการทำการเกษตรในพื้นที่ของชลประทานยะลาค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการสร้างความสามัคคีและความร่วมมือของคนในชุมชน เกษตรกรนะคะสามารถร่วมมือกันในการจัดการบริหารน้ำและแบ่งปันความรู้ และรวมถึงประสบการณ์ในเรื่องของการเกษตร และร่วมกันแก้ไขปัญหาทำให้ชุมชนแห่งนี้ค่ะ มีความเข้มแข็งและยั่งยืน
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่เมื่อก่อนนั้นเป็นพื้นที่ที่รกร้างนะคะแต่ปัจจุบันนี้ค่ะก็สามารถใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะในพื้นที่ของตำบลตาเซะค่ะกับพื้นที่ของกรมชลประทานที่ 17 นะคะให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้พื้นที่ในเรื่องของการเกษตรอย่างน้อยพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็สามารถเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องในพื้นที่แห่งนี้เหมือนทุกครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะว่าเกษตรนั้นนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักค่ะแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องเลยกับเกษตรกรกับพี่ซ่อนในรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เรื่องราวของเกษตรกับเกษตรกรท่านไหนพื้นที่ไหนนะคะต้องติดตามรับชมกันในรายการเกษตรทำกินวันนี้ค่ะพี่ซ่อนขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของพื้นที่แปลงเกษตรริมเขื่อนชลประทานที่ 17 ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ